ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับแต่ละคนชื่
ค่
ั
ออะ
ะสวัสดี
บ
ไรกันบ้าง
อื
ค่ะ
คะ
ม
หญิงนะคะ
ค่ะ
อืม
ตาม
ออนค่ะ
ออนนะครับเห็นบอกว่าคุณออนนี่ตอนแรกไม่ได้เป็นหุ้นส่วนแต่มาเป็นลูกค้าประจำกินจนมาเป็นหุ้นส่วนมายังไงครับเนี่ย
อ่านะครับ อืม
ก็เหมือนที่บอกละค่ะออนเป็นลูกค้าก่อนค่ะเป็นลูกค้าแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้ลิ้มรสชาติของอาหาร และเราติดใจค่ะ
อืม
เป็นลูกค้ามาประมาณ 7-8 ปีค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็มาแบบอยากให้คนอื่น
อืม
เรามีฐานแฟนคลับอยู่บ้าง
ครับ
อยากให้คนอื่นได้มาลิ้มลองอาหารร้านค่ะ
อืม
ก็เลย
ใช่
มาเป็นหุ้นส่วนกับพี่
คือเขาเป็นไอ้เนี่ยนักวอลเลย์บอล เมือง
นักตบหญิง
นักตบหญิง
ค่ะ
นัก
เพราะว่า
ตบหญิงทีมชาติไทยของเรานี่แหละ
ตบเสร็จก็หิวก็เลยมาที่ร้านยาวหญิง
ค่ะ
<laughs> งั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทางร้านหญิงเนี่ยมี
อืม
ค่ะ
คอนเซปต์ของอาหารยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์อาหารของเรานะคะก็คือจะตอบโจทย์ในเรื่องของครอบครัวนะคะเพราะจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักคือเป็นกลุ่มครอบครัว
อืม
อ๋อเป็น family
ตั้งแต่ เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัยผู้สูงวัยคือถึงอายุ102เลยค่ะพี่เพชรจ้าใช
ครับ โอ้โหอายุ100
่
กว่าขวบก็ไปทานด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะแล้วก็อาหารเราเนี่ยไม่ได้ใส่
อืม
ผงชูรสด้วย
ครับร้านอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
สนามบินน้ำค่ะก่อนถึงกองสลากนะคะ
ครับผม
อืมนะก่อนจะชิมเราไปฝากช่องทางการติดต่อกันหน่อยไหม
ค่ะ
ดีครับ
ที่เบอร์โทรอะไรครับ
02 นะคะ 967 0095 นะคะหรือว่าเข้าไปใน
ครับ
LINE แอดได้จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ
ครับผม
@ แล้วก็ YINGS ค่ะ
ครับ Facebook อ่ะ
Facebook ก็หญิง
อืม
จะเป็นชื่อว่าร้านอาหารหญิงค่ะแต่ถ้าไป IG ก็จะเป็นหญิงควีซีนค่ะ
ครับมีสแกมนะครับแล้วเรา
นี่ คุณพศผมหิวแล้วเนี่ยผมต้องการกิน
สามารถสั่งพวกแก๊ปอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้
ได้
ได้นะครับ
ค่ะเราเข้าแบบ Grab LINE MAN
ได้ งั้นผม
ชิมเลยค่ะ
ได้นะครับ
ให้คุณหญิงเนี่ย
แนะนำเลย
เริ่มเลยแนะนำดีกว่าว่า
นี่
signature ต้องตัวไหนก่อนมาร้านเรา
เปิดต่อมรับรสก่อนเลยนะคะเป็นนาโชค่ะ
นาโช
อ๋อนาโช
อืม
มีผักโขมกับหอยลายนะคะพี่เพชรจ้าลองดู
อืม
อันนี้นะ
นี่อัน
ผมขออนุญาต
ได้ค่ะ
นี้มันข้าวคลุก
นะ ครับผมขอลองชิมนาโชก่อนนะครับ
นาโช
ค่ะ
ผม โอ้ย จริงๆนาโชนี่เป็นของประเทศอิตาลีป่ะเนี่ยหรือเปล่าเม็กซิกันเหรอ
เม็กซิกันค่ะทีนี้เราก็ปรับรสชาตินิดนึงตัวนี้เป็นซอสที่แบบทางร้าน
อืม ให้เข้ากับคนไทยหน่อย
ผมขออนุญาต
ช้อนไป
อืม
แคะหน่อยแล้วกันนะครับ
หมดเวลาแล้วล่ะ
ยังพี่ใจเย็น
พอจะได้กินชิม
โอ้โหอันนี้ใช้มือเลยกันเพื่อความรวดเร็ว
อืมอ่ะ
โอ้โห
ชิมเลยเล็มเลยแล้วบอกเสร็จรสชาติเป็นยังไง
เอามาขอลิ้มหน่อย ได้อุ้ย
อืม อืมจริงๆปากใหญ่
หอมมากหอมมากแล้วก็นุ่ม
อ่ะ อร่อยไหม
ถัดไป
อันนี้เยิ้มๆเลย
นะ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไป
ข้าวผัดปลาทูชะอมนะคะตัวนี้ลูกค้าสั่งทุกโต๊ะนะคะ
อันนี้เป็น signature
ค่ะ
โรตีแกงเขียวหวานนะคะมีให้เลือกเป็นหมูไก่หรือเนื้อ
เดี๋ยว ทีละอย่างอันนี้
เป็นนี้โรตีค่ะ
ยำสาหร่ายเย็น ค่ะ
อันนี้โรตีอันนี้โรตี
โรตีความพิเศษก็คือแป้งโรตีทางร้านเรานวดเองนะคะ
แล้วก็อันนั้นก็
ยำสาหร่ายเย็นเส้นแก้วค่ะ
เส้นแก้วไม่อ้วน
ทูน่าฟูนะคะตัวนี้
ทูน่าฟู
ทูน่าฟูนี่
ค่ะ
ชิมหน่อยพี่พศชิมทูน่าฟูหน่อยสิทีมงานขอทิชชู่หน่อยสิ
แล้ว
มา
เราแนะนำก่อนไหมแล้วเราค่อยชิมทีเดียวเลยไหมหรือจะแนะนำไปด้วยชิมไปด้วย
นี่แหละพี่ชิมไปเลยพี่ชิมเลยพี่ราดไอ้ยำยำข้างบนด้วย
อันนี้เอาทูน่าฟูมาทำโอตายแล้วตก
ผมอยาก
ใช่ค่ะ
น้องออนนะคะ
ลองเนี่ย
แล้วหนูเอาช้อน
ขอบใจจ้ะ
มาทำฟูๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตัวนี้ไม่ผสมแป้งนะคะเป็นทูน่าฟูแล้วก็ทานกับยำมะม่วงแซ่บ
อืม
ได้หนู
รสชาติเป็นไงครับพี่พศ
ส่วน
โอเคเพราะว่ามันต้องทานกับยำแซ่บอะไรเนี่ย
น้องตักให้ ใช่ค่ะยำมะม่วงแซ่บค่ะ
อืมแต่รสชาติทูน่าเขาก็อร่อยแล้ว
อ๋อคุณจะสายยำอยู่แล้วนี่
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองอันนี้ครับ
อืม
โรตีแกงเขียวหวานไก่เหรอ
หมูค่ะตัวนี้หมู
หมูค่ะ
แกงเขียวหวานหมูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในระหว่างนี้พี่พศ
อืม
นี่ลองอันนี้ด้วยพี่พศเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน
ข้าวผัดอะไรนะ
ข้าวผัดปลาทูชะอมค่ะ
เดี๋ยวผมค่อยรีวิว โอ้โห
ใคร
ตัวนี้เครื่องแกงที่ร้านทำเอง
ใครไป อืมใครไป
นี่
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึง
ใครไปร้านนี้ต้องสั่งอันนี้นะข้าวผัดอะไรนะปลาทูชะอม
ข้าวผัดปลาทูชะอมค่ะ
อืม
signature เหรอฮะอันนั้น
ใช่แล้ว
ไหนคุณพศคุณหม่ำแล้วคุณรีวิวหน่อยสิระหว่างที่ผมหั่น
อืม อร่อยแต่ต้องใส่
ใส่น้ำ
นิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
รสชาติประมาณไหนพี่หอมหวานปลาทูขนาดไหนตอนนี้ได้กลิ่นปลาทูเลยอ่ะ
ปลาทู ปลาทูแน่นๆแล้วปลาทูกับชะอมนี่มันเป็นของคู่กันนะ
ตัวนี้เป็นเมนูประจำของน้องออนนะคะแกงเหลืองมะละกอปลากระพงนะคะ
ค่ะ
คุณซดแกงเหลืองไว้สินี่ซุปซุปซุปหน่อยซุปซุปหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองโรตีหน่อยระหว่างที่คุณเคี้ยวเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ยังเหลือกุ้งค่ะ
เอาบอกเบอร์อีกทีเพราะไหมเพราะว่าเผื่อคนสนใจ
029670095 นะคะแล้วตัวนี้คือเมนูใหม่ของร้านเลยนะคะ
อืม
ครับ
สันคอหมูผัดเครื่องอั่วค่ะ
อืมแล้วนั่นอะไร
หน้าตาก็หล่อสวยดูดี
ปอเปี๊ยะสดไรซ์เบอร์รี่นะคะสาหร่ายเย็นตัวนี้ก็เป็นผัด
วุ้นเส้นผัดน้ำพริกกะปิค่ะ
วุ้น ค่ะ
โอ
อืม้
ยไอผัดวุ้นเส้นน้ำพริกกะปิขอลองหน่อยได้ไหมแต่ผมบอกกันนะว่าอันนี้เนี่ยรสชาติเข้มข้นจัดจ้านแล้วก็เผ็ดแซ่บด้วยนะ
ค่ะ
ปลาทูก็แบบสุดๆปลาทูเยอะมาก
มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปลองนะครับ
เดิน
ตรงนั้นก็ได้นะฮะ
แต่น้อง
น้องดึงมาได้เลยครับผมโอ้โห
ยกมาได้ นี่ค่ะ
นี่โอ้โหนี่ อย่าตกก็พอ
<laughs>
หนูเสิร์ฟอย่างเดียวลูก
อืม
คุณพศในระหว่างที่ผมเคลียร์อยู่นี่
เนี่ย
คุณรออีกสักอย่างหนึ่งสิ
อะไรครับเนี่ย
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
หมูน่าทานมาก
ที่ร้านเราจะขึ้นชื่อเรื่องแบบน้ำพริกกะปิค่ะพี่เพชรจ้าอร่อยมาก
นี่กุ้งคั่วพริกเกลือ
มีโปรโมชั่นยังไงบ้างครับสำหรับคนดูตอนนี้ดูแล้วน้ำลายไหลอยากจะไปทานที่ร้าน
มาจากรายการนะคะรับประทานครบ 1,000 บาทรับส่วนลด 10% ทันทีเลยค่ะแจ้งว่ามาจากรายการนะคะ
อืม
ครับผมอันนี้ หอมแซ่บมากนะครับ
ของหวานของหวานมีหนม
ของหวานตัว
ของหวาน
เค้ก
ใหม่นะคะ
เป็นส้มฉุน
จะมีส้มฉุนอันนี้เพิ่มความสดชื่นนะคะหลังรับประทานอันนี้จะรับประทานกับหอมเจียวค่ะ
หอมเจียวใส่น้ำแข็งให้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
มดนะฮะเดี๋ยวผม
ค่ะ
อืม
บริการคุณเอง นี้นะฮะ แล้วก็
ไม่
โรยหอมเจียวลงไปนะฮะ
ฉัน จองหนมเค้กแล้วนี่หนมเค้ก
อ่า
ที่ร้านมีเลย
ตัวนี้เป็น Red Velvet นะคะเข้ากับเดือนนี้พอดีเป็น
ค่ะ
Pride Month ค่ะ
ว่า
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
พามา
เปิด 11 โมงนะคะครัวปิด 2 ทุ่มค่ะ
ครับผม
สนามบินน้ำไป
สนาม
สนามบิน
เลย
บินน้ำก่อนถึงกองสลากนะคะ
น้ำ
มีวันหยุดไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะถ้าวันหยุดเราจะแจ้งในเพจค่ะ
เปิดทุกวัน
อร่อยนะครับอ่ะ
ครับผมชื่อร้านหญิงนะครับอร่อยจริงๆ นะครับฝากไว้ด้วย
วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเคารพธงชาติกันแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณ น้อง
ร้านหญิง
หญิงนะครับ
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง